สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tommy Channel นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์ตัวใหม่ของ Galaxy Z Fold 3 นะครับอันนี้เป็นตัวอัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ เมื่อต้นเดือนตุลาที่ผ่านมา เป็นอะไรนั้นเราเข้าไปดูกันเลยครับ เข้ามาที่ตัว Setting นะครับ ตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Battery and Device Care นะครับ ทีนี้เนี่ยให้เราเข้ามาต่อที่ตัวคำว่า Memory นะครับ จะเห็นว่านะครับตอนนี้เรามี RAM Plus นะครับ Virtual Memory เพิ่มเข้ามาอีก4 กิกเท่ากับว่าตอนนี้นะครับเรามีทั้งหมดเนี่ย 16 กิกเลยนะครับสำหรับ RAM เหลือเฟือเลย เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานหนักๆนะครับ เราสามารถที่จะมี RAM เพิ่มเข้ามาได้โดยสามารถทำให้งานนะครับลื่นไหลได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัว RAM เนี่ยเราจะสามารถเปิดใช้ตลอดเวลาได้ยังไงบ้างนะครับ เช่นเคยนะครับสำหรับการเพิ่มในเรื่องของตัว RAM นะครับ ให้มันตลอดเวลาเนี่ยเราสามารถเข้ามาได้ตั้งค่าได้ที่ตรงแบตเตอรี่แล้วก็ device care นะครับแล้วก็เลือกที่แบตเตอรี่ครับ เลื่อนลงมาให้สุดเลยจะเจอคำว่า more battery settings นะครับ คลิกเข้าไป ตรงนี้ครับตัว enhanced processing เนี่ยครับอ่ะเราก็มาเปิดเลย อันนี้ก็คือจะดึงความสามารถพิเศษของตัว RAM นะครับที่เพิ่มเข้ามาให้ใช้ได้ตลอดเวลานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็มีแรมทั้งหมดนะครับ 16 กิก แต่ว่าอันนึงที่ควรจะทราบไว้นะครับ ก็คือว่าตัวแรมที่เพิ่มเข้ามาจาก ROM 4 กิกเนี่ยจะช้ากว่าแรมปกตินะครับ แต่ว่าเอาไว้ใช้ในกรณีที่แรมเราเหลือไม่พอ ก็จะดึงตัวพลังงานตรงนี้เข้ามาใช้เพิ่มนะครับ ก็วันนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็กดกระดิ่งติดตามได้นะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเข้ามาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ